สวัสดีครับ บทนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับอุปกรณ์ network และความแตกต่าง อุปกรณ์ network แต่ตัวว่าแตกต่างกันยังไง อย่างเช่น Hub Bridge Switch เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับอ่ามาเริ่มนะครับ ตัว Hub นะครับ Hub จะเหมาะกับ network สมัยเก่าที่ไม่ได้ออกอินเทอร์เน็ต เนื่องจากว่า Hub มีข้อเสียเยอะมากนะครับ เช่นนะครับ Hub ทำงานอยู่ใน layer หนึ่งก็คือทำได้แค่ปิดเปิดอย่างเดียว ไม่มีการ config กันทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเป็นตัว Hub นะครับ Hub ถ้ามองปัจจุบันเนี่ยถูกแทนไปด้วยสวิตช์ไปแล้วนะครับ ถูกแทนด้วยสวิตช์กับ Access Point ไปแล้วนะครับนะครับนะครับ Replace by Switch ข้อเสียของ Hub ก็คือมี หนึ่ง Collision Domain ความหมายคือมีกัดชนกันแน่ๆนะครับ จะมีกี่ port แล้วแต่อย่างตามภาพนี้มี สี่ port นะครับ สี่ port นี้เวลาเครื่องแต่ละเครื่องส่งข้อมูลหากันเนี่ยก็มีโอกาสใช้คำว่าใช้คำว่า frame ชนกัน packet ชนกันก็ได้นะครับ มีส่งข้อมูลแบบ half duplex half duplex ก็ส่งข้อมูลก็คือต้องผลัดกันส่ง ต้องผลัดกันส่ง พอผลัดกันส่งในมีโอกาสกระชนกันสูงนะครับ และ hub ไม่มี security แนะข้อแนะนำก็คือปัจจุบันไม่ควรใช้ hub แล้วนะครับอ่ะตัวต่อไป bridge bridge เนี่ยก็คล้ายๆ hub กับ switch bridge bridge เป็นตัวที่เหมือนกันครับ bridge จะมาแทนโทษทีครับ bridge ถูกแทนด้วยสวิตช์เหมือนกัน bridge เนี่ยถ้าเราแปลแปลว่าสะพานถูกไหมเพราะฉะนั้น bridge จะมีแค่สองฝั่ง จริงๆ bridge เป็นแค่ตัวเชื่อมต่อแค่นั้นเองเชื่อมต่อกันอ่าสอง network เข้าหากันนะครับเพราะง่าย bridge เนี่ยปัจจุบันอาจจะไม่มีแล้วอาจจะเป็นการ config bridge mode ยังมีอยู่นะครับ config แบบ bridge mode ยังมีอยู่ แต่อุปกรณ์ที่เป็น bridge เนี่ยอาจจะหาน้อยมากแล้ว เพราะฉะนั้น bridge จะมีแค่สอง port นะครับ โอเค มาอุปกรณ์ปัจจุบันเลยสวิตช์นะครับ ตัวสวิตช์เนี่ยเป็นตัวที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันสวิตช์มีทั้ง layer สองและ layer สามนะ ทีนี้ถ้าเราพูดถึงคำว่าสวิตช์นะครับเราจะหมายถึงสวิตช์ที่อยู่ใน layer สองสวิตช์เนี่ยส่งข้อมูลแบบ full duplex นะครับ เดี๋ยว half duplex full duplex ผมจะอธิบายในบทต่อไปนะครับสวิตช์เนี่ยมีนะครับ multiple collision domain นะครับ แล้วก็สวิตช์ทำเรื่อง security ได้ switch security หมายถึงทำเรื่องของ วี แลน ได้ทำ port security ได้นะครับทำ advanced ได้ โอเคนะครับ ส่วนตัวเราเตอร์เนี่ย ตัวเราเตอร์นะครับทำงานที่ layer สามนะครับเราเตอร์ทำงานที่สามพอเป็นเราเตอร์เนี่ยจะมีเรื่องของ ไอ พี address มาเกี่ยวข้อง มี routing มาเกี่ยวข้อง routing ก็จะมีทั้ง static ทั้ง dynamic นะครับเราเตอร์ทำพวก เอ ซี แอล ได้ด้วย ถ้าเราต้องการออกอินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่ต้องมีเราเตอร์หนึ่งตัวเสมอนะครับ ย้ำนะครับอินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่ต้องมีเราเตอร์หนึ่งตัวเสมอนะครับ โอเค firewall firewall เนี่ยจะ advance ขึ้นมาหน่อยหนึ่งพอพูดถึงแอปพลิเคชัน ถ้าเราต้องการความปลอดภัยต้องการ filter network นะครับ ต้องการบอกว่าห้ามใครเข้าอินเทอร์เน็ต หรือว่าอนุญาตใครออกอินเทอร์เน็ตได้บ้าง ห้ามใช้ Facebook ห้ามเล่นเกมนะครับ มีใครส่งเมลได้บ้าง อันนี้ต้องมี firewall แล้วนะครับ ก็ firewall ก็มีหลากหลายยี่ห้อ เดี๋ยว firewall ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมจะอธิบายในบทต่อๆไปนะครับ มาดูนะครับ อันนี้ตัวอย่างภาพนี้สำหรับใครที่อยากวาดภาพนะครับ ตามภาพนี้เนี่ย อันนี้คือพวก client ตัวนี้คือสวิตช์นะครับ อันนี้คือ อ่าเราเตอร์เราเตอร์แล้วก็เป็น access point ในตัว อันนี้สวิตช์นะครับเซิร์ฟเวอร์ บทนี้เอาแค่เห็นความแตกต่างนะครับ ที่เด่นๆก็ที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของสวิตช์กับตัวเราเตอร์สองอย่างนี้ต้องเป็นนะครับสวิตช์ในเรื่อง security คือเรื่องของ วี แลน ต้องทำ วี แลน นะครับ ส่วนเราเตอร์ทำให้ออกอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าตามภาพนี้นะครับ เห็นไหมครับสวิตช์เนี่ยเอาไว้เชื่อม ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ตัวนี้เป็น hub ก็ได้นะครับ แต่ปัจจุบันไม่ควรใช้ hub จะเป็นสวิตช์แล้ว เพราะฉะนั้นเป็นตัวเชื่อมอุปกรณ์หลายตัวเองเช่นภาพนี้เชื่อมสี่ตัวเข้าหากัน ส่วนที่เป็น Wi-Fi ขึ้นออกมานี่คือตัวที่ทำหน้าที่เป็น Access Point ในตัวด้วย เห็นไหมครับ Access Point ก็ทำหน้าที่เชื่อมอุปกรณ์ที่เป็นไร้สายนะครับ ส่วนตัวที่เป็นเราเตอร์เนี่ยเราเตอร์หมายความว่าถ้าต้องการไป network อื่นเมื่อไหร่ network อื่นเมื่อไหร่นะครับอย่างเช่นตัวนี้ network เป็น หนึ่งเก้าสองแปดจุดสองจุดสองห้าสี่มายี่สิบสี่บิตใช่ไหมครับ จะไปหา network ยี่สิบสองนะครับ ความหมายคือต้องมี gateway แล้วนะครับ ตรงนี้มีแลน ถ้าไปหา network อื่นเมื่อไหร่ต้องมี gateway ซึ่ง gateway คือตัวเราเตอร์นะครับ เพราะถ้าตามภาพนี้ไอตัวตัวนี้เป็นเราเตอร์นะครับเราเตอร์เราเตอร์แบบมี Wi-Fi ในตัว โอเคนะครับ บทนี้พอรู้จักอุปกรณ์เบื้องต้นว่าตัวไหนทำงานใน layer ไหนนะครับ ย้ำอีกทีก็จะมี hub ทำ layer หนึ่งนะครับ ตัว bridge switch อยู่ layer สอง เราเตอร์ layer สามเราเตอร์มีหน้าที่เป็น gateway นะครับ ต้องทำ routing ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกันในบทต่อไปนะครับ สวัสดีครับ